ผมเคยแค่ภูหลงถังผมก็ว่าโหดแล้วนะ
ฮะ
ภูหลงถังที่เชียงรายครับ
เหรอ
ตรงนั้นผมก็ว่าโหดแล้วตรงนี้แบบสุดๆเลยอะโค้งแคบมาก
ไม่อันตรายเลยเนาะหลุดไปเนาะ
มันแคบด้วยครับถนนแคบแล้วมันพับ
เออ จะว่าไปยึกยักยักเจอรถลงหรือว่าเจอ นั่นหน่อยยึกยักยัก
ต้องบีบแต่บีบแต่
โอ้นี่โชคดีนะผมขึ้นมาไม่มีใครลงเลยเมื่อกี้ ไม่งั้นก็
ไอ้มอไซค์โอเค
แต่รถใหญ่น้อยครับไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมี
ส่วนมากมอไซค์
อ๋อ
มอไซค์
ส่วนมากรถใหญ่น้อย
ครับ ผมก็ซื้อข้าวมาเหมือนกันป๋าแต่ผมว่าผมน่าจะกินไม่ลงอ่ะ โอ้
ว่าเอาใจเบอร์อะไรวะ ไม่เอาแล้วผมจะลงทางนี้
ลงทางเก่าดีกว่าครับผมลองดึงดู ลองเกียร์หนึ่งแล้วก็ดึงหน้าหลังเอา
เออเออเออรถมีคาดแต่เนาะ
ค่อย ค่อยๆปล่อยเลยครับไม่พรวดพลาดเลยค่อยปล่อยลงไปจะ ลงไป ใช้เวลาหน่อยไม่เป็นไร เอาปลอดภัยไว้ก่อน
<laughs>
ไปทางนู้นผมกลัวผมไปกินข้าวลิงท้องผมมันเตี้ยด้วย
เออทำเจอ
จะไปเจอร่องลึกๆอ่ะ
ติด
โอ้แต่มีพวกก็ไม่ค่อยจะน่ากลัวเท่าไหร่มั้งพี่
ไม่ครับเมื่อกี้ผมตอนแรกผมว่าจะขึ้นนะเข้าไปได้50 เมตรถอยกลับ
ก็คือถ้าสามแยกเมื่อกี้เราเลี้ยวขวาไปก็คือจะมาทางนี้เหรอพี่ใช่ไหม
ใช่ไหมป่าลงทางนี้
ใช่ใช่ใช่
ทางนี้ใช่ไหมทางดินที่เราอีกทางนึงนะครับ
อ๋อ
เออที่ทางแคบๆลง
สุดยอดเลย แล้วนี่พี่ไม่ได้เล่นในพวกนี้นะ
ไม่ได้เล่นครับผมว่ามาครั้งแรกมาลองทางเหมือนกัน
อ๋อ
ตามรีวิว
นี่ผมออกกรุงเทพมาเลยเนี่ย
เด็ดอะไรนอกขึ้นมาเงินเดือนนี้
อืม
มันไม่เหมือนทางเหนือเลยทางเหนือมันโค้งมันไม่แคบ
เออ
ใช่ใช่ผมว่ายากที่มันโค้งแคบด้วยนะผมว่านะ
โค้งไม่แคบไม่ขับ
แล้วเขาไม่ มันไม่เลาะไหลเขาหน่อยด้วยเนาะนี่
ใช่เขาไม่เสริมดินขึ้นมาเพื่อให้ถนนมันขับง่ายขึ้นเขาทำตามธรรมชาติเลย
เนาะ
ผมก็ไม่น่าซ่าเลย
น่ากลัว น่ากลัวที่สุดเลยทั้งนั้นแหละที่เขาจอดกันนั่นน่ะ
น่ากลัวน่ากลัวครับ ที่ป่ามาป่าก็พัก <laughs> ป่าพักทำใจ